คุณผู้ชมยังอยู่ในรายการ Giff Me Five ครับ กับผมการุณชางประยูนครับ ช่วงนี้ครับ เราจะมาพูดคุยในเรื่องของการตอบปัญหาจากคุณผู้ชมทางบ้านครับ ที่คุณผู้ชมส่งเข้ามาที่ Giff Me Five at Giffarine Channel dot com ครับ กับดรนารีสุทธปรีดาครับ ดรครับ กลับมาในเรื่องของคำถามอีกแล้วครับ
ค่ะกลับค่ะ
คุณผู้ชมทางบ้านเขียนมาเต็มไปหมดเลยครับ เราก็คัดเลือกมาสำหรับบางคำถามมันนะครับ
ค่ะ
ในช่วงนี้ครับเริ่มคำถามแรกเลยนะครับ
ได้เลยค่ะ
คำถามแรกครับ ถามอย่างนี้ครับว่าดิฉันซื้อต้นกุหลาบมาจากร้านที่ขายต้นไม้ค่ะ เห็นว่าดอกสวยงามทีเดียว แต่พอเอามาปลูกที่บ้าน กลับไม่ออกดอกแล้วก็ไม่นานเริ่มเหี่ยวแล้วก็ตายไป เป็นคนที่ชอบดอกไม้มากค่ะ พยายามซื้อหลาย ๆ ครั้งแล้ว แต่ปลูกไม่รอดสักที มีคนเขาพูดกันว่ามือร้อนเลยปลูกดอกไม้ไม่ขึ้น ดรมีคำแนะนำหรือเปล่าครับ
คือคำแนะนำสิ่งแรกเลยนะคะตามร้านขายดอกไม้เขาจะเตรียมต้นเตรียมทุกอย่าง
ครับ ครับ
พร้อมที่จะออกดอกใช้ทั้งปุ๋ยทั้งอะไรเร่งให้มีการออกดอกเพื่อที่จะเอ่อติดต้องตาต้องใจของผู้ซื้อแล้วก็ซื้อกลับไป
ครับ ครับ ครับ
สิ่งแรกเมื่อเราเอากลับไปถึงปุ๊บเนี่ย มันจะต้องทราบว่าอันที่หนึ่ง มาแบบกระถางปลูกแบบไหน
อืม
ดินปลูกแบบยังไง
ครับ
อาจในในบางพืชอาจจะต้องเปลี่ยนกระถาง
ครับ
บางทีมาจากถุงดำ
ครับ
เราจะเลี้ยงถุงเอาถุงดำใส่กระถางเลยไม่ได้
ครับ
ก็ต้องถอดถอดถุงดำออกก่อนหรือบางครั้งวัสดุปลูก วัสดุปลูกที่ติดมากับต้นไม้ที่เราซื้อมาเนี่ย
ครับ
อาจจะไม่ใช่ดินล้วนๆอาจจะเป็นขุยมะพร้าวอะไรมีดินบ้างเล็กน้อย
อืม อืมอืมครับ
แล้วควรจะต้องเปลี่ยนดินปลูก
ครับ
เอาดินมาเติมให้ให้ให้ดินปลูกให้ให้เพิ่มขึ้น
ครับ
ถ้ากระถางถ้าใช้ได้ควรเป็นกระถางดิน ที่มันมีน้ำและอากาศซึมเข้าออกได้
อ๋อ เป็นกระถางเหมือนกับเป็นสีส้มๆที่เป็นเหมือนอิฐๆใช่ไหมครับ
ถูกถูกค่ะบางคนเอาโอ่งมังกร
อ่า
เคลือบไปเลยเรียบร้อย
ฮะ
ก็เรียบร้อยค่ะเพราะว่าอากาศเข้าลำบาก
อ๋อ คือรากเขาก็จะเน่าหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
น้ำมันมัน พืชอะหายใจทางราก
ครับ
ถ้าดินไม่โปร่งไม่ร่วนพอมันก็มันก็จะตายได้
ครับ อ๋อ
แล้วก็ต้องต้องเรียนว่ามันมาจากตลาด
ครับ
มันมาในสภาพที่มีดอกเต็มที่
ครับ
มันก็จะมาโรยที่บ้านเรา
อืม
พอมาถึงบ้านเราปุ๊บเนี่ยพอดอกเริ่มโรยปุ๊บเราต้องตัดแต่งกิ่งแล้วก็บำรุงให้เขาแตกใบใหม่
ครับ
แตกเอ่อแตกช่อใหม่
ครับ
มันจะได้แตกดอกใหม่เพิ่มขึ้น
ครับ
นะคะอันนี้ก็คือวัฏจักรค่ะเมื่อมันติดดอกเต็มที่แล้วมันก็ต้องมาสร้างใบต่อ
ครับ อ
อันืนี้อยู่ที่ว่าเราต้องตามมาดูแล
ม ครับ
จะเอามาปลูกแล้วจะให้มันติดดอกตลอดเวลามันไม่ใช่
อืม
มันระยะดอกหมดมันก็ต้องติดใบ แตกกิ่งก้านสาขาใหม่เพื่อที่จะติดดอกออกมาใหม่
ครับ ครับ อย่างนี้ในในในช่วงนี้ครับดรครับ ก็จะเห็นบางบางที่ที่ขายต้นไม้เนี่ย
ใช่
จะมีกระถางพลาสติกเยอะมาก เพราะว่าเขาผลิตง่าย อย่างนี้ดรแนะนำไหมครับว่าเราควรจะซื้อสมมติบางที่เป็นกระถางพลาสติกใบใหญ่ แต่ว่ามันจะมีรูเฉพาะข้างล่าง หรือบางที่จะเป็นกระถางพลาสติก แต่มันจะมีรูเต็มไปหมดเลยแบบนี้ครับ
คือมันมันมันจะต้องมีรูรูข้างล่างเป็นรูระบายน้ำ
ครับ
อากาศไม่เข้า
ครับ
มันจะเหลือแต่อากาศอยู่ข้างบนซึ่งบางทีรากมันไปไม่ไม่ไม่ถึงหรือไม่พอ
ครับ อืม ครับ
มันก็จะทำให้เหมือนเหมือนคนที่อยู่ในที่แคบๆอึดอัดหายใจไม่ออก
ครับ ครับ
มันก็จะเฉาไปเฉาไปเฉาไปเรื่อยๆนะคะนะคะ
ครับ อ๋อ เพราะฉะนั้นคือด้านข้างเนี่ยถือว่าอากาศมันเข้า
ถูกอากาศมันเข้า
ด้านล่างนี่คือเอาไว้ระบายน้ำ
ระบายน้ำค่ะ
ครับ คราวนี้ไปดูคำถามที่สองเลยนะครับคำถามที่สองครับ
ค่ะ
คำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านเหมือนกันครับ ส่งมาทางอีเมลนะครับ ถามว่าที่บ้านปลูกต้นไม้หลายอย่างครับ แต่มักมีเพลี้ยมาลงนะครับ บ้านของคุณผู้ชมท่านนี้ครับ ปลูกน้อยหน่ากับใบมะกรูดนะครับ ก็เขาบอกว่าใช้ทำให้เวลาที่มีเพลี้ยมาลงเนี่ยทำให้เก็บกินไม่ค่อยได้ จะทำอย่างไรดีครับ หรือมีผลิตภัณฑ์อะไรที่จะช่วยทำให้เพลี้ยเนี่ยไม่กลับมาอีกหรือเปล่า
อืมถ้าปลูกที่บ้าน อย่างที่เอ่อเคยเรียนเคยคุยเอาไว้ว่าไม่อยากให้ใช้พวกสารเคมีต่างๆพวกใช้ยาฆ่าแมลงต่างๆไม่ไม่อยากให้ทำเพราะบางครั้งเราเดินผ่านเราไปจับไปต้องเนี่ยมันก็ติดไม้ติดมือมาละถ้าเราใช้สารเคมี
ครับ ครับ อืม อืม ครับ
ก็แนะนำง่ายๆสิ่งแรกก็คือ ใจใส่
อืม
เดินดูบ้างถ้าเจอพวกเพลี้ยอะไรมาใช้วิธีการเด็ดค่ะ
ครับ
ตัดยอดตัดส่วนที่เป็นโรคเป็นมีเอ่อเพลี้ยมีอะไรมาระบาด
ครับ
ใส่ถุงพลาสติกแล้วก็ไปทิ้งหรือไปเผาห่างๆนะคะหรือถ้าไม่อยากฆ่าอะไรก็เอาไปทิ้งห่างๆนะคะเพื่อที่จะได้ไม่กลับมา
ครับ ครับ
แล้วก็ดูเรื่องเรื่องเพลี้ยเนี่ยดูแลเรื่องมดให้ดี
ครับ
เพราะถ้ามดมาเพลี้ยมา
อืม คือถ้ามีมด มีเพลี้ยแน่นอน
ใช่
ครับ พอพูดถึงมดครับ ไปดูอีกหนึ่งคำถามนะครับ เอ่อ คำถามนี้ก็พูดถึงมดเหมือนกันครับ เอ่อ เขาบอกว่าที่บ้านเนี่ยปลูกต้นไม้เยอะค่ะนะครับ แต่ช่วงหลังๆเนี่ยตามใต้ต้นไม้ หรือแม้แต่กระถางเนี่ยจะมีมดมาทำรังเยอะมาก แถมเป็นมดที่กัดเจ็บๆด้วยนะครับ โดนกัดทีไรจะบวมแดงตลอดเวลา กลัวว่าลูกเนี่ยไปเล่นแถวนั้นแล้วจะโดนมดกัดเหมือนกัน อยากรู้วิธีกำจัดมด แต่ไม่อยากจะฆ่าสัตว์ตัดชีวิต มีวิธีการไล่มดไหมคะอืม
คือสิ่งที่มดไปอยู่ตามกระถางต่างๆเนี่ยมันมีความชื้น
ครับ
มันมีความชื้นจะไปเขาจะไปอยู่ตามรอบๆนั้นนะคะเพื่อสิ่งแรกก็คืออย่าอย่าให้มีความชื้นมากรดน้ำแต่พอควร
ครับ อืม ครับ
บางทีไม่ไม่ใช่ว่ารดวันนี้เผื่อไปอีกสามอาทิตย์
อืม
นะคะรดแต่พอควรพอแค่ดินมีความชื้นอย่าถึงกระแฉะมันก็จะช่วยลดปริมาณมดที่จะมาซุกๆอยู่ตามใต้ใต้กระถางได้นะคะ
ครับ ครับ อื
หรือไม่ก็พยายามทำรอบๆพื้นพื้นที่รอบต้นไม้ให้โปร่ง
ม ครับ
ให้โปร่งนะคะ
หรืออย่างคุณผู้ชมท่านนี้ครับ บอกว่าตอนนี้มีมดมาทำรังแล้ว แต่จะหาวิธีการไล่
ถ้าไล่
ครับ อยากจะไล่แต่ไม่อยากฆ่าด้วย เขาไล่ยังไงดีฮะ
มันมันยากนะ คือคือคือไล่ก็คือหมายความว่าตอนนี้ถ้าสมมติว่ามันอยู่ตรงไหน
ครับ ครับ
เราก็ย้ายกระถางแล้วทำที่ตรงนั้นให้แห้ง
อืม ครับ
แล้วกระถางที่เราไปตั้งใหม่ก็อย่าให้ชื้น เดี๋ยวมันก็หาทางไปของมันเองนะคะค่ะ
อ๋อ อ๋อครับครับ ครับ อ๋อ นั่นก็เป็นวิธีการไล่ที่ไม่ต้องฆ่าไม่ต้องฆ่ามดด้วย
ไม่ต้องฆ่า
ไม่ต้องใช้สารเคมีด้วย
ใช่
อ๋อ อันนี้ปลอดภัยครับ คราวนี้คำถามข้อต่อไปครับ เขาบอกว่าอยากทราบว่าการที่จะปลูกต้นตะไคร้นะครับ ที่ตลิ่งแทนการปลูกหญ้าแฝกเนี่ยจะดีไหมนะครับ หรือถ้าดีหรือไม่ดียังไง จะใช้ต้นอะไรแทนได้บ้าง
คือต้องต้องเปรียบเทียบกันก่อน
ครับ
ถ้าคุณดูใบตะไคร้กับหญ้าแฝก
ก็ต่างกัน
บางคนมีความรู้สึกว่ามองผาดผาดมันคล้ายกัน
ครับ
จะเอาตะไคร้มาแทนหญ้าแฝกได้ไหม
ครับ
แต่ด้วยด้วยด้วยธรรมชาติของพืชสองพืชเนี่ยมันต่างกัน
ครับ
หญ้าแฝกจะเป็นหญ้าที่มีรากลึก
ครับ
อย่างลงลึกแล้วก็หญ้ารากที่จะสามารถยึดเกาะดินได้
ครับ ครับ
แต่ตะไคร้ ถ้าใครเคยเห็นตะไคร้ตะไคร้เวลาปลูกปุ๊บเนี่ยสักพักหนึ่งมันจะลอย
ครับ
ตะไคร้จะเป็นรากตื้นและรากลอยต้นมันก็จะโผล่ลอยลอยขึ้นมา
ครับ
ไม่เหมาะที่จะปลูกป้องกันการพังทลายของตลิ่ง
ครับ
นะคะแต่ถ้าจะใช้วิธีการแค่คลุม
ครับ
ก็ใช้พวกพืชคลุมดิน
อืม
จะเป็นถั่วผีจะเป็นพืชคลุมดิน
ครับ
หรือที่เห็นมากๆก็คือใช้ต้นกระดุมทองกระดุมทองเลื้อยที่มันเลื้อยลงมามีดอกเหลืองๆเล็กๆๆๆนะคะอันนั้นใช้ใช้คลุมดินในแง่ป้องกันการพังทลายของหน้าดิน
ครับ อา ครับๆ ครับ
ใช้ตัวนั้นได้แต่ถ้าต้องการไม่ให้ตลิ่งพังหรือต้องการให้มันยึดดินคงต้องยังเป็นหญ้าแฝกค่ะ
ครับ ครับ คือยังไม่มีอะไรมาแทนหญ้าแฝกได้
ใช่ เพราะรากเขาลึกมากและระบบรากเขายึดดินได้ดีค่ะ
อืม ครับ เอาละครับ คำถามข้อต่อไปครับ ถามว่าดินที่บ้านค่ะ เป็นดินแดง ดินลูกรังเกือบทั้งหมด ปลูกต้นไม้ก็ไม่ค่อยขึ้น จะมีวิธีการที่สามารถปลูกพืชหรือต้นไม้ให้งาม ให้ ให้ดีเนี่ย บนดินลูกรังหรือว่าดินแดงได้หรือไม่
ปกตินะคะถ้าดินแดงที่ไม่ใช่ลูกรัง
ครับ
ก็สามารถปลูกพืชได้
ครับ
แต่ถ้าเป็นดินปนลูกรังสิ่งที่สำคัญสิ่งแรกก็คือว่าเลือกพืชที่สามารถทนอยู่บนดินลูกรังได้
อืม
หรือพืชรากตื้น
ครับ
จะเห็นว่าน้อยหน่า
ครับ
จะปลูกดินกับดินพวกนี้ได้เพราะน้อยหน่าเป็นเป็นพืชที่รากไม่ลึกเท่าไหร่
ครับ
นะคะแล้วก็เออเป็นพืชที่ทนในสภาพแบบนี้ได้
ครับ ครับ
นะคะแล้วอีกอันหนึ่งถ้าอยากปลูกพืชอื่น มันจำเป็นจะต้องบำรุงดินปรับปรุงดินเป็นจุดๆถ้าจะปลูกไม้ผลก็อย่างที่บอกแหละต้องขุดหลุมและเตรียมดินให้ดีให้รากมันกระจายไปได้
อืม ครับ ครับ
สิ่งที่สำคัญที่จะช่วยปรับปรุงบำรุงดินดีที่สุดก็คือปุ๋ยอินทรีย์
อืม
ปุ๋ยอินทรีย์ต้องเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก
ครับ
โดยเฉพาะยิ่งปุ๋ยหมักจากเศษพืชจะดี
ครับ
เพราะมันมีกากมีใย
ครับ
แต่ถ้าจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่เราแบบไปซื้ออินทรีย์เม็ดมา
ครับ
มันจะเป็น ไม่ใช่อินทรีย์แท้ ตรงที่ว่าอาจจะมีอินทรีย์ส่วนหนึ่ง
อืม ครับ
แล้วก็มีเคมีส่วนหนึ่ง
ครับ
มันจะไม่บำรุงดินอาจจะให้ธาตุอาหารแต่ไม่บำรุงดินนะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ นี่ก็เป็นวิธีการนะคุณผู้ชมครับที่เราอยากจะปลูกพืชในสภาพดินที่มีความแตกต่างนะครับ
ใช่
ปลูกให้มันงามปลูกได้ยังไง สุดท้ายนี้ครับอยากให้ดรฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านนะครับว่าวันนี้ถ้าคุณผู้ชมอยากจะปลูกพืชทานเองที่บ้านนะครับ จะมีวิธีการหรือมีเทคนิคอะไรที่เขาสามารถทำได้เลยเดี๋ยวนี้ครับ
ก็พูดง่ายๆ ปลูกพืชที่ ทน
ครับ
หรือที่ถูกละเลยจากการเอาใจใส่ได้บ้าง
ครับ
แล้วก็ปลูกเป็นเป็นเป็นส่วนๆ
ครับ
ไม่ต้องปลูกในปริมาณที่มาก
ครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือให้น้ำพอควร
ครับ
อย่าอย่าให้น้ำมากจนเกินไปหรือว่าทอดทิ้งจนแห้งจนเกินไปนะคะ
ครับ ครับ
คือดูแลดูแลบ้างนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือถ้าเป็นพืชที่มีอายุพอสมควรอย่างเป็นพืช อายุยาวแต่ไม่ถึงกับยาวมากเหมือนต้นไม้ใหญ่ๆ
ครับ ครับ
พริกมะเขือกะเพราพวกนี้ก็สามารถจะจะทำได้
ครับ
แล้วพวกนี้มีกลิ่นพอสมควรโรคแมลงไม่ค่อยกวนค่ะนะคะ
อืม ครับ เอาละครับ นี่ก็เป็นข้อแนะนำดีๆนะครับ จากดร.นารีสุทธปรีดาครับ ช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับ สนับสนุนโดย Giffarine ปุ๋ยโกรแมกครับ เพิ่มน้ำหนักขยายหัวครับ และต้องขอขอบพระคุณนะครับ ดร.นารีสุทธปรีดา รองกรรมการผู้จัดการบริษัท Giffarine สกายไลน์ยูนิตี้จำกัด และที่ปรึกษาด้านเกษตรครับ ขอบพระคุณดรครับขอบพระคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวช่วงหน้าครับ เรายังกลับมาพูดคุยนะครับ กับผลิตภัณฑ์สินค้าเกษตรดีๆครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งกลับมาครับ